ครับ วันนี้มาหาช่างปั้นครับ เพื่อนแนะนำมาให้มา เขาจะสอนการปั้นชาก็ ตรงนี้สวยจัง คืออะไรไม่รู้เขาให้มาตรงนี้ ในหยีซิงครับ ตอนนี้กำลังเดินหาครับ เพราะว่า เรามาผิดประตู นะครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกที่แดดดีเนาะ หลังจากวันสองวันแรกครับ รู้สึกดีมาก เพราะวันก่อนๆ โอ้โห หนาวมาก แล้วก็มีแต่ลม น่ารักมาก นี่ครับ มาหาเพื่อน มาหาอะไรนะ อาจารย์ปั้นชา ที่เพื่อนแนะนำครับ เขาบอกว่าปั้นเก่งมาก สวยมาก ครับ เดินหลงอยู่ครับ หาร้านก็ไม่เจอ หมู่บ้านช่างปั้นชาครับ ขายเต็มไปหมดเลย เยอะมากครับ ตอนนี้ก็เดินไม่ถูกแล้วครับเนี่ย เยอะมาก เยอะไม่รู้เยอะยังไง <laughs> โคตรเยอะ โอเค ถึงสักทีครับ เจอแล้วครับ งานโต๊ะทำงานของช่างปั้นครับ นี่ครับ ก็ชิลๆครับ ตรงนี้มันเป็นหมู่บ้านที่เขามาเปิดร้านกัน เป็นร้านที่เพื่อนแนะนำ เป็นช่างที่เพื่อนแนะนำมาอีกทีหนึ่งครับ ตอนนี้เขากำลังทำดินต้นหนีอยู่ครับ เป็นทรงสือเพียวครับ ยังไม่เสร็จ แล้วเมื่อกี้เขาก็มาต้อนรับเราก็เลยพักไปก่อนครับ ก็ดูชิลมากครับ เมืองนี้เงียบมากครับ มาคนอยู่ในบ้านกันหมดครับ พักเขาเรียกว่าเป็น slow life ครับ วันนี้เรามาถึงแล้วครับ หลงเหยาครับ หลงเหยาเตาเผา 600 ปีของหยีซิงนะครับ ต้องมีเห็นหน้าหน่อยจะได้ไม่เชื่อว่ามา นี่ครับ ประมาณนี้ เข้ามาลึกอยู่เหมือนกันครับ แต่ว่านั่งที่เข้ามา ตัวนี้ลมแรงแล้วก็หนาวอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวก็ไปดูกันครับ ไม่รู้ว่าเข้าไปยังไง อาหารมื้อนี้ครับ ก๋วยเตี๋ยวและเกี๊ยวอีกแล้วครับ โอเค ครับ เรามาถึงแล้วครับ หลงเหยาครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันเป็นยังไง ตอนนี้เราเดินมาในโซนที่เป็น อธิบายไม่ถูก เหมือนเป็นโซนที่สำหรับให้มีร้านค้า มีร้านชา ตอนนี้เงียบเหงามากครับ เรามาดูข้างหน้าว่ามีอะไรบ้าง คืออะไรอ่านไม่ออก เหมือนเป็นที่นั่งผิงไฟ <laughs> หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ เนี่ยครับ สภาพเป็นอย่างนี้ แต่ชอบความเป็นปูนเทาๆ เป็นอันนี้เทาๆ ตอนนี้ใบไม้ยังไอ้นี่อยู่เลย ยังแห้งอยู่เลย สวยดีนะครับ สวยดี อันนี้ก็จะเป็น tea house นั่งดื่มชากันอะไรเงี้ย สวย เซตก่อน เนี่ย tea house นั่งดื่มชา โอ้ สวยงาม อันนี้ข้างในเป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็มีที่นั่งทำปั้นเป็นกิจกรรม DIY อะไรอย่างเงี้ย คิดว่าจะอยู่ตรงนู้น นี่ครับ เราอะไรสักอย่าง ครับ สวยงาม แล้วก็ไปดูตรงนี้กันต่อ แต่บ้านแถวนี้ก็สวยครับ แล้วก็ไปดู จะมีภาพวาดที่ทำจากดินเผาสีครับ ประมาณนี้ครับ มาถึงแล้วครับ อันนี้ด้านหลังของเตาครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปดูกันว่าเตาเผามังกรอายุ 600 ปี หน้าตาเป็นยังไงบ้าง มาถึงแล้วครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเข้าไปได้ไหม ไม่เป็นไรครับ เราแค่มาดูก็พอละ เตาเผา สู้หลงเหยา นี่นะครับ นี่ครับ ข้างใน สวยงามมากครับ นี่สภาพเป็นอย่างนี้ครับ สูงไปอีก นี่นะครับ เงียบเหงาครับทีนี้เงียบมากไม่มีคนเลย <laughs> คนที่นี่สโลไลฟ์เขาบอก นี่ครับคือจื่อซาที่เผาด้วยเตาฟืนที่นี่ครับ น่าสนใจมาก แต่ตอนนี้เหมือนร้านจะปิด สวยมากครับ งานดีๆนั่นเลย นี่ครับ โอ้โห สวยสวยนั่นเลยครับ เตาฟืน งานดีครับ เตาฟืนที่ถูกต้องครับเป็นอย่างนี้ครับ น่าสนใจมากครับอันนี้ รู้สึกอยากจะเข้าไปหยิบจับเลยครับ นี่ข้างล่างด้วย อื้อหือตายแล้ว น่ารักมากแต่ละใบ โอเค